V I P Nails สวัสดีจ้า มาวาดรูปอนิเมะกันจ้า และในคลิปนี้เป็นสีของเคดี้นะคะ เราวาดคือวิกไม่ลงสีเลยนะคะ วิกลงสีเป็นสี paint ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเริ่มแบบ feel แบบธรรมชาติท้องฟ้า ผสมแบบฟ้าเขียวๆนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่ในส่วนที่เป็นโครงสร้างนะคะ โครงสร้างของรูปการ์ตูนนั่นเองนะคะ ซึ่งโครงสร้างตัวนี้จะเป็นลักษณะโครงสร้าง สี่สิบห้า องศานะคะ หันประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ซึ่งโครงสร้างแบบนี้จะเป็น pattern แรกของการ์ตูนนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการกะระยะนะคะ แล้วก็วาดรูปทรงให้ตำแหน่งใกล้เคียงกับแบบมากมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็วาดสัดส่วนอื่นๆ ก็เป็นการกะเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ก็จะวาดร่างๆลักษณะของผมเป็นลักษณะไหน ลักษณะของเสื้อผ้าเป็นลักษณะไหน ลักษณะของตาอยู่เป็นลักษณะไหน และอยู่ตำแหน่งอะไร หลังจากนั้นเราก็ลงสีผิวสีเนื้อได้เลยค่ะ นี่ ตามแบบเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ พอเราลงสีผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปลงรายละเอียดในส่วนอื่นๆได้เลยนะคะ และทุกขั้นตอนที่วิกลงสีนะคะ วิกก็จะมีงานอบด้วยนะคะ ก็คือว่าเราลงสีผิวเสร็จ เราก็อบให้แห้งนะคะ และหลังจากนั้นก็มาลงสัดส่วนอื่นๆได้เลยนะคะ อย่างในคลิปเนี่ยวิกอบให้แห้งแล้วก็สีผมก็มาระบายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำพร้อมกันเลย แล้วเราไม่อบเลยเนี่ย จะทำให้เนื้อสีเขาผสมและกลมกลืนกัน เพราะว่าด้วยด้วยความเป็นสีเจลเขาจะไหลใช่ไหมอืมดังนั้นแนะนำให้ทุกคนได้อบก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ไปใส่รายละเอียดที่เรากะระยะไว้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่บางครั้งค่ะวิก็เวลาถมเนื้อสีค่ะวิก็ไม่บางบางช่างบางคนก็ถมเนื้อสีทั้งทั้งหมดเลย แต่วิก็จะมีการกะการเว้นไว้ ถ้าเกิดแบบอย่างเช่นดวงตา ดวงตาใหญ่ใช่ไหม เราก็จะเว้นไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะวิก็จะมาลงในส่วนที่เป็นแสงเงานะคะ แสงเงา ซึ่งงานอนิเมะเนี่ยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นวิลงแสงเงาแบบทื่อๆเลยนะคะ เป็นแบบเส้นเป็นแบบปืดเลย คือวิกจะจะเกาะจะก๊อปปี้ตามตำแหน่งของแสงเงาของตัวการ์ตูนนั้นๆนะคะ ตอนที่เราแกะภาพเราก็จะแกะภาพวางตำแหน่งให้ใกล้เคียงที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับตัวการ์ตูนนั้นๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวิก็จะมาจัดการกับดวงตาของเขานะคะ ซึ่งอยากจะบอกทุกคนค่ะว่า การที่เราวาดแบบนี้ค่ะ อย่างที่ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นต้นคลิปและวิกอธิบายนะคะ ก็คือโครงสร้างที่เป็นลักษณะหน้าตรงหน้าเอียงข้างอะไรเงี้ยค่ะ เขามี pattern อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้การ์ตูนตัวนั้นๆน่ะ ดูเหมือนมากขึ้น เหมือนกับแบบมากขึ้น คือการลดทอนหรือการเติม หรือการแล้วก็เป็นการวาดให้ตรงกับลักษณะของตัวละครนั้นๆ อย่างเช่นตาโต ตาเป็นสีอะไร ปาก ปากใหญ่ไหม ปากเล็กลักษณะไหน จมูกโด่งแค่ไหนอย่างเงี้ย อันนั้นคือเป็นลักษณะของเขา ทีเนี้ยพอเราได้รูปทรงโครงสร้างแล้ว เราก็จะมาปรับในส่วนนี้เพื่อที่จะให้ใกล้เคียงกับรูปแบบมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน อืม นั่นแหละค่ะ ก็คือว่าการเรียนสัดส่วนโครงสร้างก็จะเป็นอะไรที่สำคัญ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจ เราก็จะต่อยอดกับรูปทรงการ์ตูนของตัวอื่นๆได้นะคะ อืม ก็จะนี่เลย หลังจากที่เราลง เอ่อ ในส่วนที่เป็นแสงสีและตำแหน่งอื่นๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตัดเส้นกันเลยค่ะ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือวิกมีแก้ขี แก้จมูกด้วยนะ อย่างอาจจะไม่ทันได้พากนะคะ แต่ว่ามีแก้ด้วย ก็คือบางครั้งค่ะ การกะระยะของเราอาจจะไม่ตรงเป๊ะ อาจจะต้องมีการแก้นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ใกล้เคียงกับแบบนะคะ และหลังจากนั้นเราก็มาตัดเส้นค่ะ และก็งานตัดเส้นของอนิเมะเนี่ย ก็จะเป็นงานเส้นที่ชัดเจนมากๆนะคะ ก็จะแสดงถึงความเป็นน้ำหนักอารมณ์เส้นได้เยอะที่สุดเลยนะคะ นี่พอเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะ อ่า โอเคละว่าจะว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็มีความสุขในการชมนะ เพลิดเพลินกันไปค่ะกับการ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนในคลิปนี้วิกเนี่ยมีการพากย์ภาษากลางเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และหวังว่าคือมีความตั้งใจว่าอยากจะทำคลิปที่สื่อสารกับคนที่ เอ่อ กับทุกคนให้เกิดความเข้าใจที่คนที่มา มา มาดูคลิปด้วยกันมาเก็บเทคนิคและความรู้ด้วยกันได้ ได้กลับไปจริงๆนะคะ แล้วก็วิกมีความสุขมากกับการทำคลิปวิดีโอแล้วก็ทำรีวิวตอนนี้นะคะ และก็ไม่ ไม่ว่า เอ่อ แบรนด์ไหนนะคะ วิกเปิดรับรีวิวอยู่นะคะ ใครสนใจที่จะแบบ อ่า ส่งผลิตภัณฑ์มาให้รีวิววิกยินดีนะคะ แล้วก็รวมไปถึง อ่า ลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบในการทำการ์ตูนนะคะ ในการเพ้นท์การ์ตูนแบบนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ทางทีม V.I.P Nails ก็จะจัดสรรคนที่สามารถทำให้ได้ หรือว่าแน่นอนว่าทุกคนก่อนที่จะออกจากร้าน V.I.P Nails ต้องได้สิ่งที่ดีกลับไป แล้วก็ได้ผลงานที่สวยๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ใครอยากเรียนด้วยกันนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะวิกก็เปิดสอนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ชมมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ